วันนี้เรามีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีข้อสงสัยและก็มีคำถามที่อยากจะรู้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวของ Operation BIM นะครับและผู้ที่จะให้คำตอบเป็นอย่างดีเลยนะครับท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับน้องปาคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
ะ
ซึ่งก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งคำถามเข้ามาผ่านทางอีเมล
ค่ะ
address นะครับส่งกันมาที่ member@bim100.com นะครับซึ่งก็คำถามแล้วก็รวบรวมมาแล้ววันนี้ก็จะมาเรียนถามอาจารย์ซึ่งอาจารย์จะช่วยตอบให้นะครับ
ค่ะ
เป็นคำถามแรกเกี่ยวกับเรื่องของโรคเกาต์ครับ
ค่ะ
เกาต์เทียมคืออะไรมีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ
คือไม่รู้ว่าคนถามเป็นเกาต์หรือเปล่านะคะ
ครับ
อาจจะเป็นเกาต์ก็ได้
ค่ะ
เก๊าท์เทียมนี่ มันไม่ได้เกิดจากกรดยูริก ซึ่งโรคเกาต์เนี่ยถ้าเป็นเก๊าท์แท้เนี่ยนะคะ
ครับ
มันเกิดจากกรดยูริกสูงใช่ไหมฮะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ไปตกตะกอนบริเวณข้อต่อ แต่เก๊าท์เทียมนี่มันเป็นอีกตัวหนึ่ง มันเป็นแคลเซียมไพโรฟอสเฟตไดไฮเดรต
อืม
นะคะ ซึ่ง สารตัวเนี้ยอยู่ๆมันก็มีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไปเกาะบริเวณกระดูกอ่อนของข้อต่อ
ถ้าพูดสั้นๆก็คือเก๊าท์แท้เนี่ยเป็นยูริก
ค่ะ
ถ้าเก๊าท์เทียมเป็นแคลเซียม
ไดฟอส ไดไฮโดร เป็นไพโร <laughs> แคลเซียมไพโรฟอสเฟตไดไฮเดรต
อ๋อเป็นแคลเซียมประเภทหนึ่งอ๋ออ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีสาเหตุไหมครับอาจารย์
หมอยังไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อ๋อ
นะอันนี้เขายังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร
ทั้งสองประเภทเลยไหมฮะ
อ๋อถ้าเก๊าท์แท้นี่ บางทีมันเกิดจากอาหารประเภทเพียวรีนสูงแล้วก็การเมตาบอลิซึมไม่ดี
อืม ครับ
นะฮะหรือเกิดจาก กรรมพันธุ์บางอย่างที่
อืม
การที่จะเปลี่ยนให้ยูริกกลับ ไปสู่สภาพที่ ขับถ่ายได้เนี่ยมันไม่ได้
ขจัดออกไปได้อ่า ไม่สมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ซึ่งเก๊าท์เทียมเนี่ยอาการมันก็จะเนื่องจากมันไป ตกตะกอนไปเกาะนะคะไปตกเป็นผลึกบริเวณกระดูกอ่อนนะคะ
ตามข้อเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อฮะ
บริเวณข้อต่อ หรือบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆก็ได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันดีคืนดีมันก็ก่อให้เกิดการอักเสบได้เหมือนกัน
ค่ะ
มีอาการคล้ายๆกับโรคเกาต์
ปวดเหมือนกัน
ปวดเหมือนกันมีการอักเสบได้เหมือนกัน
อืม
ทานเหล้าทานเบียร์ก็จะปวดขึ้นมา
แล้วมัน ก็จะเป็นบริเวณข้อเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่มันจะต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่า ถ้าเป็นเก๊าท์แท้เนี่ยมันชอบเกิดบริเวณ โคนหัวแม่เท้าหรือโคนนิ้วเท้า
คือข้อเล็กๆก่อน
อืม
ข้ อบริเวณโคน
อ๋อคือถ้าพูดถึงว่านี่ถ้านิ้ว
ค่ะ
ตรงนี้
เท้าโคนก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
หรือบริเวณข้อเท้าบริเวณหัวเข่าถ้าเป็นเยอะ
อืมอืม
ค่ะ
ๆถ้าเป็นเก๊าท์เทียมนี่จะเกิดบริเวณข้อมือ
อ๋อจะขึ้นมาข้อมือ
ข้อมือข้อศอก
อ๋อ
ข้อนิ้วมือ
อ๋อฮะอ๋อ
อะไรประเภทเนี้ยแต่ข้อเข่าก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มี
คือเป็นได้ทั้งชายและหญิงด้วย
ถ้าเก๊าท์เทียมนี่โอกาสเกิดเท่าๆกันไม่ว่าชายและหญิง
ครับครับแล้ว
อืม
Operation BIM ล่ะครับช่วยได้ไหมครับ
ก็ถ้าจะช่วยได้ก็คงช่วยในด้านระงับปวดระงับการอักเสบ
อืม
นะคะก็ใช้สูตรสีชมพู
สูตรสีชมพูก็คือใช้ได้ทั้งสองอาการด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ทั้งสองอาการ
ถ้าสมมุติหมอฟันธงแล้วว่าเป็นเก๊าท์แท้ก็
ค่ะ
ก็ใช้สูตรนี้แหละ
สูตรเดียวกันเลย
ค่ะค่ะ
โอกาสจะหายมีไหมครับ
อืม
คือ จนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่พบวิธีที่จะสลายผลึกของ แคลเซียมไพโรฟอสเฟตไดไฮเดรตเนี่ยออกมาจากกระดูกอ่อน
อ๋อ
อืม
ยังไม่มีวิธีนะฮะ
งั้นแสดงว่าเก๊าท์เทียมจะรักษายากกว่า
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า หมอจะรักษาตามอาการมากกว่านะคะคือถ้ามันมีการอักเสบมีอาการปวดก็ใช้ยาคล้ายๆกับการรักษาเกาต์นั่นแหละค่ะ
อืม อืมอืมก็อย่างน้อยก็คือช่วยไม่ให้มีอาการปวด
บรรเทาปวดได้
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพชีวิตก็ยังอยู่ได้
นะคะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นโรคเกาต์ปวดที่ไหนบริเวณไหนช่วยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมฮะ
ก็ปวด ข้อหัวแม่เท้าแล้วก็ข้อเข่า
ข้อเข่าอ่าฮะตอนแรกมีคนแนะนำ
ครับ
หลังจากที่เป็นอาการมีปัญหาเรื่องของโรคเกาต์
ว่า ครับ
ให้ทานสีเขียว
ครับ
พอไปทานสีเขียวแล้วยังไม่ดีขึ้น
ยังมันก็ดีระดับหนึ่งนะดีระดับหนึ่งแต่ว่า
อ่า
พอเราคิดว่าเกี่ยวกับข้อน่าจะข้อน่าจะลองกินเกี่ยวกับข้อเข่าเนาะ
อืมอืม
ก็กินแล้วดีขึ้น
คือเกาต์นี้สาเหตุก็คือกรดยูริกในเลือดสูง
ครับ
ซึ่งกรดยูริกเนี่ยมันเป็นการ เผาผลาญ ของสารที่เราเรียกว่าเพียวรีนซึ่งเพียวรีนเนี่ยเราจะพบมากในเนื้อสัตว์โดยเฉพาะในเครื่องในในสัตว์ปีก
อืม ครับ
หรือผักทอดยอด
อ่า
ผักทอดยอดทั้งหลายเนี่ยนะคะมันจะเป็นสาเหตุของการสร้างกรดยูริก
ครับ พิวริน อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น คนที่เป็นโรคเกาต์ก็คือระดับกรดยูริกในเลือดสูง
ครับ
ทีนี้กรดยูริกเนี่ยการขับถ่ายของมันเนี่ยยากมาก
อืม
ถ้าสมมุติว่าร่างกายสร้างกรดยูริกขึ้นมาเนี่ย ที่อยู่ในเลือดเนี่ยนะคะร่างกายจะขจัดออกได้ ต่อวันเนี่ยไม่เกิน 10% ของที่อยู่ในเลือด
อืม
เพราะว่ากรดยูริกมันเป็นกรดแล้วก็ปัสสาวะเราก็เป็นกรด
ครับ
ฉะนั้นการที่กรดยูริกเป็นกรดแล้วก็ปัสสาวะเป็นกรดเนี่ยมันจะทำให้กรดยูริกเนี่ยถูกดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดตลอดเวลา
อ่าฮะ
คือมันออกไปกับปัสสาวะก็จริงแต่มันจะถูกดูดซึมกลับ
ครับ
มันจะไม่ถูกขับถ่ายออกไปเพราะฉะนั้นคนที่
อืม
ปกติเนี่ยนะคะที่มีการเผาผลาญเพียวรีนเนี่ยตามปกติก็จะไม่เกิดโรคเกาต์แต่ถ้าการเผาผลาญเพียวรีนผิดไป
ครับ อืม
เช่นเราชอบกินเครื่องในสัตว์มากเลย
ครับ
กินเนื้อเยอะแล้วก็กินผักทอดยอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะระดับกรดยูริกในเลือดมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม อะฮะ ครับ
สูงขึ้นแต่การขจัดมันน้อยมัน
มันก็สะสม
ก็จะสะสมในเลือดพอมันสะสมเยอะๆเนี่ยกรดยูริกเป็นกรดที่ไม่ละลายน้ำละลายน้อยมากๆเพราะฉะนั้นมันถึงออกไปกับปัสสาวะน้อย
อ๋อ อะฮะ ครับ
นั้นพอมันสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็อยู่ไม่ได้ละมันจะตกตะกอนละ
อืม
มันก็เลือกไปตกตะกอนที่บริเวณข้อต่อ
อะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะก็มาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าคุณป้านะคะอายุ 72 ปีนะคะเป็นข้อเข่าเสื่อมมา 7 ปีแล้วจนขา
อือหือ
อืม
โก่งนะคะก็เลยได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM สูตรสีชมพูนะคะมา 2 เดือนนะคะปริมาณ 4 แคปซูลต่อวัน
อืม
ร่วมกับยาประจำตัวนะคะแต่ว่าอาการข้อเข่ากลับปวดมากขึ้นกว่าแต่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้ใช้อีกนะคะ
อือหือ
คุณป้าก็เลยมีความสงสัยว่าทำไมแขกรับเชิญนะคะที่มีปัญหาข้อเข่าท่านอื่นๆที่มาในรายการนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เรื่องข้อเข่าก็ดีขึ้นนะคะไม่ปวดแต่ทำไมของคุณป้าเนี่ยพอใช้แล้วกลับปวดมากขึ้น
อืม
หยุดใช้บิมไปแล้วนะคะจนต้องหยุดใช้บิมไปนะคะก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์อำไพว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
อืม ค่ะข้อนี้ตอบค่อนข้างยากนะคะ
อืม
คือคุณป้าอายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ข้อเสื่อมเนี่ยเป็นมานานคือถ้าเป็นจนขาโก่งเนี่ยก็แปลว่า
ครับ
ข้อต่อเนี่ย
มันเสื่อมมาก
เสื่อม
หมอนรอง
เกิน
แล้ว
กระดูกเนี่ยมันคงจะไม่มีเหลือละ
อะฮะ
นะคะซึ่ง ผลิตภัณฑ์ Operation BIM สูตรสีชมพูเนี่ย
ค่ะ
มันแก้อักเสบแก้ปวดได้ก็จริงแต่มันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้
ครับ อืม
นมันจะไป ออกฤทธิ์เหมือนยาเนี่ย
ให้หายเลยไม่ได้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
โดยปกติเนี่ยที่เราใช้สูตรสีชมพูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะให้มันไปเพิ่
ครับ อืม
มการสร้างกระดูกอ่อน
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่าของคุณป้าเนี่ยเป็นถึงขนาดไหนนะคะ
ค่ะอาจ
จน
อืม
จะเป็นเยอะมากขาโก่งใช่
กระทั่ง ขาโก่งอะไรเนี่ยนะคะ
หรือปริมาณการรับประทานอาจจะยัง
ไหมคะ
อาจจะยังไม่เพียง
ไม่พอ
ไม่เพียงพอ
พอค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างคุณอะไรที่เคยมาออกรายการเนี่ย
ครับ
เขาทาน4 4 4อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถึง
อาๆ
คือเช้าสี่กลางวันสี่
เห็น
ๆคุณ
เย็นสี่
เย็น
พี่สุรพล
อะคะ
4ค่ะคุณสุรพล
อา
อ๋อ
อะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะคะว่า
ครับ
ค่ะ
เกิดจากอะไรค่ะ
อืมซึ่งจริงๆถ้าไม่แน่คุณป้าท่านนี้เนี่ยรับประทานต่อเนื่องไปอีก
ค่ะ
ค่ะถ้ารับประทานต่อเนื่อง
อาจจะช่วยได้
อืม
ไปคือขึ้นต้นมันอาจจะยังปวด
อย่าเพิ่งหยุดใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
อา
ก็อาจจะเพิ่มขนาด
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำมังคุดร่วมไปด้วย
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆการรับประทานอย่างนี้เนี่ยโดยปกติทางการแพทย์ก็จะมีให้สารอาหารมียามารับประทานเพื่อรักษาอาการ
ค่ะ ก็ยาของแพทย์ก็คงจะต้องใช้ต่อไป
ก็คือใช้คู่
ก็คือทานคู่
นะคะ
กัน
กันได้
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีอาการที่มันจะไปขัดแย้งอะไรกัน
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนคุณป้าท่านนี้ว่าถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่สายนะ
ค่ะ
กลับมา
ค่ะ
ก็ลาทานอีกนะคะแล้วก็
ลองทานดู อา
ค่ะ
คู่กับน้ำมังคุดก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วปริมาณเพิ่งทานมาแค่2เดือนเอง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วก็ทานคืออาการของคุณป้าเนี่ยน่า จะค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะคะเพราะว่าขา
อืม
แล้วอายุก็
โก่งไปแล้วอายุก็เยอะด้วยอะไร
สูงแล้วค่ะ
อะฮะ
อย่างเงี้ยนะ
อืม
อะก็ลองดูนะครับ
ปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16 เดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3 มื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะ จะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับและ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
มาถึงคำถามนี้ครับบอกว่าเป็นผู้ชมที่ชมรายการสุขและสวยครับเมื่อเดือนตุลาตอนท้ายรายการผู้ดำเนินรายการและแขกรับเชิญพูดเกี่ยวกับเรื่องของอายุสุขภาพ
อือฮึ
ร่างกายและผิวพรรณจึงเกิดความสนใจเพราะอายุเข้าเลข4แล้วนะฮะ
อืม
อือฮึ
ก็น่าจะเลยแถวประชานิเวศไปนะฮะ
<laughs>
ต้องการดูแลสุขภาพและผิวพรรณให้ดูดีไม่เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะฮะ
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะอืม
ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ใดครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชนิดใดด้วยนี่ถามมาชัดเจนมาก
อืมค่ะ
ก็ถ้าจะ ทำให้ผิวพรรณดีก็สูตรสีเขียวนั่นแหละเพราะว่า antioxidant ค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าจะถามถึงผิวพรรณที่ใช้
อืม
ที่จะใช้ภายนอกดูแลภายนอกอะไรเนี่ย
ดูแลผิวหน้าค่ะ
อืม
ตอนนี้อาจารย์พิเชษก็ได้ทำ ขึ้นมาใหม่
ครับ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าสูตร ARV
RV
ARV อ๋อที่มี
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งเซรั่ม
เซรั่มแล้วก็ครี
ครีมใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่เป็นแบบครีมอ่าฮะซึ่ง
มค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ ยกกระชับผิวยกกระชับขึ้นมา
อืม ก็เป็นสารสกัดจาก
มีมังคุดอยู่ด้วย
ธรรมชาติเหมือนกัน
มี GM1 ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อค่ะ
มี GM1 ค่ะ
อ๋อก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเราดูแลทั้งภายในก็คือจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นด้วยสูตรสีเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วภายนอกก็จะมาใช้เรื่องของผิวพรรณแต่ถ้าเกิดบางคนดูแลผิวพรรณดูแลข้างในดีผิวพรรณมันก็ดีตามใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าในสูตรสีเขียวเนี่ยองค์ประกอบ จาก5พืชที่เราเอาออกมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันช่วยการสร้างคอลลาเจนทั้งนั้นเลย
อืม
อ๋อ
นะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนที่ข้อ
ครับ
คอลลาเจนที่ผิวหนังหรือคอลลาเจนบริเวณหนังศีรษะ
อืม อืมและในทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็ใช้ปริมาณการรับประทานเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
อ๋อผู้ชายทานมากๆไม่ทำให้เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนะฮะ
ใช้ได้เหมือนกัน อ๋อไม่
ให้
อา
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ทำให้สวยเกินสาวนะฮะ
ให้ดูหน้าตาสดชื่นผ่องใส
ก็อาจารย์พิเชษก็ทานอยู่ตลอดเวลาถูกไหมเอ
ค่ะ
<laughs> เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่
อ เออ
สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าร่างกายมันแข็งแรงมันก็ส่งผลในเรื่องของผิวพรรณเมื่อผิวพรรณดูดีคนที่อยากจะ
ค่ะ
ช่วยดูแลผิวพรรณภายนอกเพราะมันก็เป็นเรื่องของกาลเวลาเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
อายุมากขึ้นรอยเหี่ยวย่นมันก็ตาม
มัน
ตาม
มา
ก็ตาม
มา
ก็ถามหา
มา
ARV แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้เวลาในช่วงนี้ก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้ต้องกราบขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองมากครับขอบคุณอาจารย์มากคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ